สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่วัดหลวงพ่อโตนะครับ พอดีแวะมาก็เห็น ภาพยนตร์นะครับ ก็เลย มาถ่ายให้ดูกันครับ อันนี้จะเป็นบริการศิษย์วัดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดเครื่องปรุงกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ
อืม ฉันรู้ว่าเขาอยู่ไหน แม่
ชุด power ก็จะเป็นของ Wartech นะครับ
กินขนมก่อนสิ
โอ้
ตัวล่างก็จะเป็นตัว แปดพัน อาร์ เอ็ม เอส แล้วก็ เสียงกลางก็น่าจะเป็นตัว
แม่
ชิล ห้าพัน อาร์ ครับ
ฉันจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังนะ อาหมิงน่ะ
นี่ครับเซตของระบบ Wartech เลยครับ
เขาซื้อขนมไส้ถั่วรวมกลับมาบ้าน โดนแม่ด่าว่า ไอ้ลูกบ้า
อันนี้เป็น
ทำไมโง่แบบนี้
เจ้าของครับ
อยากให้เราตดเหม็นกันทั้งบ้านเหรอ อยากให้เหม็นกว่านี้หรือไง
พี่ไอตู้ตู้เบสนี่ใช้ของอะไรครับพี่
ก็ไอดีไอบ้า
ของไอ้บ้าละครับ ขนาดเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นิ้ว
พรุ่งนี้ฉันจะเล่าเรื่องตลกให้แม่ฟังอีกดีไหม
เออ
หน่วยของศิษย์วัดใหญ่นะครับอันนี้ลงกี่คืนนะครับพี่
สี่คืนเหลือเริ่มวันที่
สี่คืน
ดูแกสิ
หนึ่ง
อ๋อ นี่ฉายจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคม
โธ่ เอ้ยเนื้อตัวสกปรกชะมัด
หกเจ็ดนะครับ
ไปอาบน้ำเลยเร็วเข้าไปไปอาบน้ำเลยไอ้ยา เอา เอาเอานี่ไปรีบไปอาบน้ำอาบท่า
นี่ครับผม
อ๋อ
ซะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อาบให้สะอาดด้วยล่ะ
รู้แล้วแม่